ชื่อว่าอะไรครับจำหลัดอะไรฮะ
จิเฉา
จันฮะจำจำหลัดนี่เจ้าจำหลัดนี่ ห้าสี่สามสอง มามาใกล้ๆกับนิชคุณใช่ไหมอ๋อคือ
ครับ
จำ โอเคสุดยอด อำเภอหนองไผ่
ครับ
อ๋อตำบล
บอยไม่มี
ตำบลไม่มีเลยที่นั่นไม่มีตำบล
ครับ ครับ
มีแค่อำเภอ
ครับ
สุดยอด นอนที่บ้านเปิดแอร์ด้วยถ้าไม่เปิดได้ไหม
ครับ ไม่เปิดจะไม่ได้
มันทำไม
หนาว
มันหนาว
ครับ
สุดยอด ดีดี ห่มผ้าไหมเวลาห่มห่มกี่ผืน
ห่ม ห้าผืน
ห้าผืน สุดยอด
โอ้ ไปดิเก้า
เก้าแล้วเก้าขวบ
ครับผม ครับ
อ่าตอนนี้อายุน้องอายุเขา สุดยอด ข้าวโพดอุ้ยข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่สีอะไรฮะ
ครับ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน เฉยห้าสี่สามสองสี่
ครับ
ห้าสี่สามสองรสชาติเป็นไง
หวาน
หวานลูกแรกเป็นไงหวาน
ครับ หวานเจ็บเลย
ลูกสองอะ
สองหวานเจ็บเลย
ลูกสามอะ
หวานเจ็บเลย
ลูกที่สี่อะ
เปรี้ยว
ว้าวทำไมมันเปรี้ยวล่ะเนี่ยมัน
เปรี้ยวมะม่วง
มันเป็นมะม่วง
ใช่
เราเผลอไปกินมะม่วงแทน
ใช่
ห้าสี่สามสอง แจ็คนี่เขาชอบมากวนเราเหรอหรือไง
กวน
เสียงดังด้วยปะ
กวนแย่
แย่อ๋อเขาแย่เขาไม่ได้มาตั้งใจจะไอ้นี่เขาแย่เรา
ครับ ครับ ครับ
แล้วเราเราเคยต่อยไหม
ช่วยไม่ได้
ต่อยทำไมต่อยไม่ได้
อ้วน
อ๋อมันอ้วน
ครับ
โอเคห้าสี่สามสองอ๋อเตะอยู่ตำแหน่งอยู่อยู่ที่สยาม
ครับ
แล้วสนามบอลอยู่ที่ไหน
อยู่ในเห่า
หนองงูเห่า
ครับ
ดีดีดี ตำแหน่งอยู่ไหนอ๋อคือ location อะ โอเคเอาห้าสี่สามสองปกติเราวิ่งไหม
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งเอาแล้วเราแข็งแรงได้ไงอะ
ครับ พอง
อ๋อตีนพองถ้าวิ่งแล้วตีนพองเลย
ครับ ครับ
เฮ้ย อ่ะดี
ครับ
ห้าสี่สามสองไอโดดมหาภัยอ๊อดปากดีอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเราใส่เสื้อเบอร์อะไรนะเสื้อ
และเอว
เบอร์ L ไอ้ดีดี อ๋อ ห้าสี่สามสอง แล้วหมูกระทะนี่เราเวลากินนี่มีหมูอย่างเดียวไหม
มี
มีอย่างอื่นด้วยไหม เวลากินหมูกระทะต้องมีอะไรบ้าง
มี หมูกระทะมีไก่กับชี
ไก่ เค เอฟ ซี
ครับ
เอาไป ห้าสี่สามสอง อ่าแล้วสูงประมาณไหนสูงกี่เซน
สามเจน
สามเซน
ครับ
สูงประมาณสามเซนนะก็น่าจะประมาณประมาณนี้
ครับผม
โอเคห้าสี่สามสองไปเขาค้อเนี่ยนะตัวตัวเล็กแค่นี้นะ
ครับผม
เอาใส่อะไรไป
น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง เอามาห้าสี่สามสองก็ใครใครที่มีสเปคตามนี้นะครับอ่ามีผมผมสามเส้น ห้าสี่สามสอง ตัวสีอะไรตัวตัว
สี ม่วง
อ่าตัวสีม่วงนะฮะ ฉันถ้าทำภาพมาโคตรตลกเลย ทำไมห้าสี่สามสองอำเภอ
จะเพอต้องไผ่
ดงไผ่ตำบลไม่มี
ไม่มี
อ่าตำบลไม่มีหาเอาเองนะฮะก็ติดต่อได้เลย สัตว์ใส่น้ำแข็งนี่หาสัตว์ พูดกับคุณผู้ชมหน่อยฝากผลงานของน้องอ๊อตหน่อยเชิญเลยครับ อ่าก็
เดี๋ยวกันออนครับ
เอาใหม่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 อีกทีนึง
อ่าโอเคห้าสี่สามสอง
โอเคเริ่มได้ครับ
ครับ
แมว ใช่ไหม
ครับแมว
ใช่เหรอ
สิงโต
สิงโต มันก็เหมือนแมวอ่ะมึงเอาเอาตัวที่มันในนี่เลย อ่ะ
โอ้จะจ่าย
อ่ะใบใบฮะกระต่าย พี่ทายให้พี่ทายอ่ะให้พี่ทายแต่ให้น้องออสใบแบบ
ครับผม
อ่าเอามาเอาเอาตัวอื่นเอาตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวใหม่นะทำยังไงรู้สึกไงบ้างออส
สนุกไหมวันนี้
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
สนุกเหรอ
สนุกเหรอ
ครับ
แล้ว
อ๋อ
แล้วเครียดไหม
ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับผม
โอ้วันนี้เตรียมตัวมาเป็นไงเตรียมตัวมากี่วัน
ห้าวันละ
ห้าวันวันนี้วันที่เท่าไหร่
ห้าวันแล้วนะ
ที่สิบละ
อ่า
ยี่สิบ
ครับผม
แล้วมาสัมภาษณ์นี่คิดว่าแบบว่าไงรายการเป็นไงดีไหม
ดี
รายการดีนะ
อืม
ครับผม
มีสาระไหมรายการ
ได้ละ
เชิญชวนเชิญชวนให้คนมารายการนี้หน่อย
มีสาระด้วย
นุ้ยมาเลย
อ่านุ้ยนุ้ยมาแล้ว
นุ้ยนุ้ยมาแล้ว
ได้
อยากให้ใครมาอีก
ได้ไทยมา
อ่าอาไทย
ครับ
อาไทยรักมีใครอีกลุงหน่อยมาไหม
หน่อยมา
ลุงหน่อยนี่ต้องมาเล่นมุกอ่ะเอาไปติโถเถย
อ๋อหน่อยมาด้วย
เออใช่
ใช่อ่าใช่ไหมพี่มีเสื้อให้ด้วย
อ่า
โอ้
อืม
นี่
โหย
มีเสื้อใส่
ถุงถุงก็ใส่ได้นะ
ครับน่ากินเยอะ
เออ
เฮ้ย
ใส่ด้วยนะเดี๋ยวใส่ใส่ถ่ายรูปให้พี่ด้วยนะ
ครับ
อ่ะให้ออส
ครับผม
อ่า
บอกความรู้สึกหน่อยว่าเป็นไง
โอ้ ดี
โอเค
โหมีโหด้วยโห
โอ้โหดี
ดีดี
วันนี้มาไกลไหม
ไม่ไกล
ไม่ไกล
จากไหนมา
อยู่เป็นจบูรณ์
โอ้โห
โอ้ย
เพชรบูรณ์มากรุงเทพกิโล
ประมาณสองโล
สองโล
สองโลนะฮะ
ขับมากี่ชั่วโมง
ประมาณหกหกโมง
หก
ออกมาตั้งแต่หกโมง
มาตั้งแต่หกโมง
ครับ
ออกจากบ้านหกโมงมาถึงนี่กี่โมง
เจ็ดโมง
อ่าใช้ใช้เวลาชั่วโมงเดียวเร็วกว่าเครื่องบิน
เจ็ดโมง ถ่ายเสร็จเนี่ยไปไหนต่อ
ไปไม่นุ้ย
บ้านพี่นุ้ย
อ๋อ
ครับผม
อ๋อไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำอะไร
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ครับ
อ้าว
แล้วกินเบียร์ไหม
ไม่กิน
อ๋อออสไม่กินแล้วพี่นุ้ยอ่ะ
นุ้ยกิน
อ่านี่เรียบร้อยกินกินยี่ห้ออะไร
อ่า
ที่จะเก้น
ไฮเนเก้น
หนึ่ง <laughs> รู้ด้วย
<laughs> รู้ด้วย
สีอะไรแฮร์รี่เกนสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง
สี สีม่วง
โอเค วันนี้ก็อันนี้พูดกับคนดู
อ่ะ อืม
ครับ
จริงๆ อยากได้ออสมาออกตั้งนานแล้ว
อืม
แล้วก็วันเนี้ย
ใช่ อืม
ออสไม่หลุดเลย หลุดในห้องอ่ะหลุดหมดเลย
อันนี้เสื้อเสื้อของใครเนี่ย
เป็นเป็นเบียร์
เสื้อของพี่เบียร์เหรอเอาเอาไหม
น่าพี่เบียร์เออ
เอา
เออเอาเอาได้ให้ให้พี่ให้
อ๋อโอเคไม่ อันนี้เสื้อของพี่
เออได้
โอเค โอเค
<laughs> โอเคงั้น bye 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 ทุกคน
บ๊ายบายครับ
bye bye เจอกันครับสวัสดีครับ
ฝาก unseen แล้วก็ไปดูเทปเต็มด้วย
อ่าฝากติดตามน้องออสด้วยครับ
อ่า
น้องน่ารักมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ถ่ายเดี๋ยว